อัปเดตแปลงถั่วพุ่มพี่น้องจ๋า บรรยากาศเช้านี้วันที่ 21 มิถุนายน 2567 แดดบ่ทันออกพี่น้อง เพราะว่าฝนตกตั้งแต่ตี 5 จนฮอดประมาณ 6 โมงนะคะ 7 โมงกว่าๆ เพิ่งหยุด ก็เลยพาพี่น้องมาอัปเดตแปลงถั่ว ด้านหลังเป็นถั่วพุ่มฝักยาวแบบไร้ค้างเด้อพี่น้องจ๋า เดี๋ยวอีหล่ากลับกล้องให้เบิ่ง ต้องเท้าความไปว่าแปลงถั่วพุ่มฝักยาวแปลงนี้พี่น้องจ๋า ผ่านทั้งแล้งจัด ร้อนจัด แล้วก็ฝนจัด น้ำท่วมนำพี่น้อง น้ำท่วมขังอยู่ประมาณ 1 สัปดาห์นะคะ ดินอึน บ่ถึงกับท่วมเต็มนะคะ แต่ว่าสภาพดินอึนๆ นะคะ เช้านี้พาพี่น้องมาเบิ่ง หลังจากถั่วรุ่นนี้ที่ผ่านมรสุมมาหลายอย่างหลายแนวนะคะ พี่น้องจ๋า รอดมาได้ส่ำนี้ถือว่าสุดยอดแล้วก็โอเค พี่น้องจ๋า รอดมาได้แค่นี้ถือว่าสุดยอดแล้วก็โอเคมากนะคะ นี่เป็นลักษณะหน่วยของถั่วพุ่มฝักยาวแบบไร้ค้างพันธุ์ของทางสวนอีหล่าเด้อ เป็นหน่วยใหญ่หน่วยยาวฝักสีขาวแบบนี้พี่น้อง นี่ฝักสีขาวแบบนี้เลยจ้า หลายๆ คนถ้าเว้าไปฮอดว่าบักถั่วพุ่ม เพิ่นก็สิว่ามันแข็ง มันเป็นเสี้ยน กินบ่แซ่บ อันเนื้อหยาบ ฉีกภาพพวกนั้นไปได้พี่น้องจ๋า ลืมภาพพวกนั้นไปเลย ถั่วนี่เป็นถั่วฝักยาวนะคะ เป็นถั่วฝักยาวที่ไม่ต้องใช้ค้าง พี่น้องจ๋า บ่ต้องใส่ไม้ค้ำ บ่ต้องใส่ไม้ เอ้ย บ่ต้องใส่ค้างเครือ บ่ต้องใส่อัน เขาเอิ้นหยัง ถ้าพี่น้องอยากค้ำ ค้ำได้นะคะ เพราะว่าหน่วยเพิ่นสิล้มจังซี่ เบิ่งติล่ะ นี่คือลักษณะหน่วยของเพิ่นพี่น้องจ๋า นี่คือลักษณะของหน่วยถั่วพุ่ม มันบ่มีอันค้าง อาจจะมีเครือบ้าง ตามหลายๆ คลิปที่อีหล่าบอกนะคะ แต่บ่ถึงกับเลื่อยกับเฟื่อยกับขึ้นค้างนั่นนะ แปลงนี้อีหล่าปลูกไปเมื่อวันที่ 4 พฤษภา 2567 ถ้าผู้ใดติดตามแต่เริ่มต้นอาจจะเห็นนะคะ เช้านี้วันที่ 21 พี่น้อง ออกดอกออกหน่วยเก็บตำได้กินแล้วนะคะ หลายรอบแล้ว สองรอบแล้วล่ะ ค่ะ หลายกว่าสองเทื่อก็คือหลายเนาะพี่น้องเนาะ มาอัปเดตให้พี่น้องเบิ่งเช้านี้ เอ้ย เป็นตาสะออนบ่พี่น้องจ้า พุ้นนะ แพนกล้องให้เบิ่งคักๆ นี่คือลักษณะหน่วยของเพิ่นเด้อพี่น้อง บ่แม่นว่าเลือกให้เบิ่งแต่หน่วยงามๆ เด้อพี่น้อง มันงามเบิดซุหน่วยนั่นล่ะ นี่ ถ้าจะให้งาม จะให้ดี หนึ่งขึ้นอยู่กับการดูแล สองขึ้นอยู่กับสายพันธุ์พี่น้องจ๋า ถ้าสายพันธุ์ดี ดูแลดี ผลตอบรับก็ประมาณนี้ ถ้าสายพันธุ์บ่ดี ดูแลปานใดก็ตามสายพันธุ์เพิ่นนั่นล่ะนะคะ เช้านี้พาพี่น้องมาอัปเดตนะคะ ถั่วพุ่มฝักยาวแบบไร้ค้าง พี่น้องหลายคนเพิ่นสอบถามเรื่องเม็ดพันธุ์เข้ามาพี่น้องจ๋า ตอนนี้เม็ดพันธุ์ ให้พี่น้องรอก่อนเด้อ ประมาณสิ้นเดือนน่าจะได้ เพราะว่ารุ่นหนึ่งนั่นอีหล่าทดลองอยู่นะคะ เบิ่งหน่วยติล่ะพี่น้องจ๋า เป็นตาตำแซ่บบ่ หลายคนเพิ่นว่าศอกหนึ่งได้บ่ มันสิยาวกว่าศอกหนึ่งพุ้นเด้นี่พี่น้อง 30-40 เซนได้นะคะ ถ้าแม่นผู้ใดบ่อยากพลาดคลิปต่อไปกะกดใจกดติดตามช่องอีหล่าไว้เด้อ เดี๋ยวอีหล่าจะอัปเดตให้พี่น้องเบิ่งทุกๆ มื้อเลย